ศ็อลลีอะลัยกิลลา ศ็อลลาวาลี มาวัดดะอาลินบัยตี อาลีมุฮัมมัดสิ้นสุดยุคท่านนบีมาในยุคนี้ยุคของอิหม่ามสรรสร้างชี้นำหนทางท่านคืออิหม่ามสิบสองคน ท่านที่หนึ่งอิหม่ามอาลีตัวตนนบี มาจากเบื้องบน จำกันไว้ให้ได้ทุกคนท่านคือตัวตนของอัลกุรอานท่านคือตัวตนละของอัลกุรอานท่านที่สองผุดพองอำไพ ท่านไม่ใช่ใคร อิหม่ามฮัสซัน ท่านนั้นเป็นเช่นหลักประกันอิหม่ามฮัสซันอัลมุจตาบา ท่านที่สามลือนามเกลียงไกรบุรุษยิ่งใหญ่ประมุขชูฮดา เป็นชะฮีดแห่งการบาลาท่านฮุไซนาโอยาฮุเซนท่านที่สี่อิหม่ามสัจญาดสุยุดกรานกราดอยู่เป็นอาจินอิหม่ามอาลีไซนุนอาบิดีนมาวันดาตาฟิลกุรบากุรบา ท่านที่ห้ามุฮัมมัดบากีรไม่มีขอบเขตเรื่องความรู้วิชา มอบชีวิตให้ศาสนา ท่านศาสดาฝากสลามให้ ท่านที่หกอิหม่ามซอดิก ผู้ได้ตับลีกวิชาไว้ให้ สถาปนามหาวิทยาลัยเอาไว้ให้อุมมัตอิสลามท่านที่เจ็ดมูซาอัลกาซิมผู้ถูกซอลิมจากผู้ อาธรรม ขังคุกไว้แล้วยังเอาโซลามท่านคืออิหม่ามผู้แสนกล้ำกืนท่านที่แปดอาลีริดอพระองค์อัลลอฮ์ทรงให้ไกลบ้านจำต้องพระจากลูกจากหลานไปอยู่อิหร่านดินแดนเปอร์เซียท่านที่เก้ามุฮัมมัดตะกีอายุแปดปีได้เป็นอิหม่ามเรื่องลือเรื่องชื่อลือนามท่านคืออิหม่ามอัตตะกีท่านที่สิบอาลีอัลฮาดี อิหม่ามท่านนี้ ท่านมีแต่ให้ วงวานแห่งอาลุนใบ ถูกเตรียมไว้ให้ ได้ชี้นำท่านที่สิบเอ็ดฮะซันอัสการีไซยิดีอาบีมุฮัมมัดรักษาไว้ซึ่งวาซียาตไม่ให้ขาดวลียา อิหม่ามมะฮดีอิหม่ามสิบสองท่านจำต้องเร้นกายหายนา ก่อนกิยามัตท่านจะกลับมาสถาปนาดารุสสลามยากุรตาไอนีบินตี มุสตอฟา เอาลาดกุรซียามันฟา อาลุลบัยศอลาวาต
Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli.